แชมป์โลกหั่นเป็ดคนต่อไป
อร่อยครับอร่อยมาก
ซิกแพคเนี่ยสาวๆขอขอดูนิดนึงได้ไหม
ดีอะพี่จะดีเหรอ
นิดนึงบางๆบางๆบางๆ สวัสดีครับ One Day with Matthew หนึ่งวันมันดีตีซี้คนดัง วันนี้ผมอยู่ที่ On Track Gym นะครับ เพื่อที่จะมาเจอกับแขกรับเชิญพิเศษของเราครับ ซึ่งคนนี้เราบอกว่าสาวๆ เรียกร้องมานาน และวันนี้เราจะได้เจอกับเขาตัวจริง เขาคือแชมป์โลกมวยไทยที่นอกจากฝีมือบนเวทีเก่งกาจแล้วนะฮะ ยังได้รับฉายาว่าซ้ายดารา เพราะอะไรถึงได้รับฉายานี้เราไปดูกันครับตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม รอเราอยู่ Let's go
And escape. Here's one for the lonely hearts, for the ones that fear the dark. You better run out, run out, out of here. Bet you can look the other way.
เจอแล้ว สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห ตะวันฉายนะฮะ
ครับ
นี่คือตัวจริง เสียงจริงนะฮะแข็งแรงสุดๆนะฮะ
ครับ ครับ
Here. Oh, anywhere but here.
ถามก่อนเลยชื่อเล่นจริงๆคืออะไรฮะ
ชื่อกันครับผม
ชื่อการโอเคเห็นคุณเป็นนักมวยแล้วคุณนี่มันไม่ใช่ค่ายมวยมาทำอะไรที่นี่ฮะ
ครับผม อ่ามันเสริม weight training วิทยาศาสตร์การกีฬาครับ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าซ้อมมวยเตะเป้าอย่างเดียวไม่ได้
ครับผม
ต้องเสริมหลายอย่าง
สมัยนี้ไม่ได้นะต้องมีเสริมเข้ามาจะได้อะไรครับกับการซ้อมที่นี่ครับ
ใช่ครับเพราะว่า อ่าได้ power ได้ strength ได้ speed ได้ความเร็วฝึกหลายอย่างครับ
เดี๋ยวฝึกหลายอย่างที่เกี่ยวกับ
จะเตะเป้าอย่างเดียวไม่ได้
อ่ามันมันสมัยนี้มันต้องมีหลากหลายหลายอย่างฮะชอบนักมวยต่างชาติคนไหนเป็นพิเศษนะ
ครับ ใช่ครับ ผมชอบชิงกิตอาราซอฟที่เขาเป็นแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่ง
ชิกิต อ่า
ครับเขาดูสุขุมดีให้เกียรติคู่ชกอะไรเงี้ยผมชอบเขา
อ่าฮะอ่าฮะเป็นไงบ้างช่วงนี้มีไฟท์กับซูเปอร์บอลอีกประมาณหนึ่งเดือนจากจากช่วงนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม อืม เป็นไฟท์ที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็ว่าได้เพราะว่า
อ่าป้องกันแชมป์
ป้องกันแชมป์ด้วยแล้วก็ซ้อมซ้อมหนักมากครับตื่นมาตีห้าคืออาบน้ำเสร็จก็วิ่งหกโมงวิ่งชั่วโมงนึงก็มาเตะเป้าอะไรตอนเช้าแล้วก็เล่นทุกอย่าง
อือ
weight training ครับก็จะแบ่งแบ่งเป็นวันว่าจะเล่นอะไรอะไรอะไรจะได้ไม่เบื่อ
ครับ อ่าก็แล้วแต่ตารางที่เทรนเนอร์ก็วางไว้
ใช่ครับใช่ครับซ้อมมาไหนเมื่อยก็ relax ตัวเองไม่ต้องไม่ต้องไปฝืนอะไรมากครับ
อ่าเราจะสมมติไม่มีซ้อมงานอดิเรกนี่ชอบอะไรบ้าง
ดูไก่ชนเลี้ยงไก่ชนอะไรเงี้ยไปที่บ้านทำปล่อยเพาะไก่ชนขายครับแล้วก็
จริงมากอ๋อ ครับ
ตีไก่ที่บ้านทำทำซุปไก่ครับ
อืมมีสาวๆชวนไปคาเฟ่บ้างไหมอย่างเงี้ย
เอ่อไม่มีครับ
<laughs> ถ้าชวนจะไปไหม
พอไปได้ครับก็ไปได้ครับ
พอไปได้นี่ก็ตามตามสไตล์วัยรุ่น
ครับผม
สำหรับซูเปอร์บอลไฟนี้ก็บอกว่าเป็นไฟที่น่าจะสำคัญที่สุดในในชีวิตแล้วเรามองซูเปอร์บอลว่าเป็นมวยแบบไหนเป็นนักมวยแบบไหน
เอ่อพี่บอลนี่เป็นมวยที่ครบเครื่องครับเพราะก่อนผมมีเขาเป็นไอดอลเรื่องการซ้อมก็ศึกษา
อืม คือชื่นชมมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ครับดูพี่เขาตลอดครับแล้วก็วันหนึ่งได้มันมาเร็วมากที่ได้เจอกันนะครับเพราะว่าเราเป็นแชมป์โลกนะพี่เขาก็อยากได้แชมป์ทาบทามอะไรเงี้ย
อืม อ้าวดี อ่า
ก็สมควรแล้วที่ได้เจอกันนะครับก็
แน่นอนแน่นอนถึงเวลาจุดแข็งของเขาคืออะไรบ้างครับ
ครับผม ถึงเวลาแล้ว อืมประสบการณ์เขาปะทะมวยรุ่นนี้มาเยอะกว่าเพราะว่ายืนพื้นรุ่นนี้มานานเป็นหลายปีแล้วผมเพิ่งขึ้นมาได้ปีไม่ถึงปีปีปีนิดๆมันอาจจะ
ครับ อ่า
แบบเขามีประสบการณ์เรื่องการปะทะมากกว่า
ครับผมทุกคนก็รอดูแน่นอนนะแต่สำหรับช่วงนี้เอาเป็นว่าปล่อยให้กันไปซ้อมต่อแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราไปนั่งชิลๆกินข้าวกันต่อที่โฮคิทเช่นนะฮะ
ครับผม ครับพี่ ได้ได้ครับ โอเคครับพี่
เต็มที่ครับขอบคุณครับ
ครับซ้อมมาครับ
Watching all that I be here in no time. Put a candle on it, had to tell them they could blow mine. Lights, camera, action, ayy, it's showtime. Rack it up, rack it up, I got a bit of the bank to make me a safe house. Shake it up, shake it up, she got her hands on her knees and she bringing the cake out. Smoke it up, smoke it up, I got some gas, some packs, I'm up in the greenhouse. Ball it up, ball it up, I'm with the gang, we taking shots off the rebound. Fucking my post, this ain't now. I've been humble too long, yeah. Tell them all to stay calm, yeah. Tell them all to move on, yeah. Fucking my post, this ain't now. They be lost in the sauce, yeah. Took a loss, that's your loss, yeah. Had to get my point across, yeah.
ที่นี่คือร้านอาหารโฮคิทเช่นนะครับ อยู่พระรามสามซอยห้าสิบสองนะฮะเป็นอาหารจีนซีฟู้ดสไตล์ฮ่องกงนะฮะสำหรับเมนูแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมต้องถามเจ้าหน้าที่ที่นี่ฮะว่ามีอะไรบ้างครับ สวัสดีครับพี่ครับบวงนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำร้านหน่อยนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่เคยมา
ค่ะ คือโฮคิเช่นพระรามสามนะคะ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ อาหารก็จะมีอาหารซีฟู้ดอะค่ะ เป็นๆมีกุ้งมังกรเจ็ดสี กุ้งมังกรบอสตันค่ะ
อ่า
เด่นๆเลย
เหมาะกับทำเมนูอะไรครับ
เจ็ดสีจะเป็นซาซิมิหม้อไฟอะค่ะ ส่วนมากนะคะ ที่นิยมทานกันนะคะ บอสตันจะเป็นผัดพริกเกลือ อบยอดซุปบะหมี่ ผัดซอส เอ็ก โอค่ะ
โอ้เอาไว้เป็น
signature ของเราเลยก็จะเป็นอบยอดซุปบะหมี่อะค่ะ
ยาบะหมี่นะชอบไหมกินไหม
กินครับ
ขอไปดูใกล้ๆได้ไหมว่าตัวมันมันหน้าตาเป็นยังไงแล้วมันใหญ่แค่ไหนครับ
ได้เลยค่ะ
ไหนบ้างนี่เหรอตัวนี้นี่คือนี่คือตัวไหนนะฮะ
ค่ะ บอสตันล็อบสเตอร์ค่ะไซส์ใหญ่ค่ะ
นี่บอสตันล็อบสเตอร์ตักขึ้นมาได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ขอขอดูหน่อย โว้ เฮ้ยหยิบออกมาแล้วตัวไอ้จับเลยเหรอ
สนใจ
จะดีเหรอ
ดีค่ะ
จับอย่างนี้เลยนะ เฮ้ย หนักนี่ประมาณกี่โลฮะตัวนี้
ตัวนี้ประมาณโลสี่โลห้าค่ะ ประมาณนะคะ
โลสี่โลห้านะครับกินได้น่าจะ สามสี่ คน
ค่ะ
กำลังดีจัดเต็มครับ แต่มันหนักเหมือนกันนะเนี่ยน่ากินแข็งแรงนะ
หนัก นี่ประมาณอันนี้ประมาณโลหนึ่ง
โลนึงกล้ามมันใหญ่มากเลยเนื้อล้วน
ใช่ไหม
ประมาณประมาณโลสองถึงโลสี่ค่ะ
เลยเนี่ย
ประมาณนะตัวนี้ตัวนี้เบา
สุด
ผมว่าโลหนึ่ง
กว่าตัวนั้น
สุดสุดแล้วถ้าเป็นเจ็ดสีก็จะเล็กกว่านี้เหรอครับ
ใหญ่กว่าค่ะ
ใหญ่กว่านี้
ฮะ
ค่ะ
อีก
จะตีใหญ่นี่เหรอ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
อ้าวกุ้งมังกรเจ็ดสีครับพี่ตัวนี้แหละฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ขอชมใกล้ๆนิดนึงได้ไหมฮะ
ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เขาบอกว่านี่คือสุดยอดกุ้งมังกรใช่ไหมครับตัวท็อปเลย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวตักลงมาให้แล้วกันเนาะ
ได้ครับได้ครับโอ้ยดูดูสวยงามนะ ดูสวยจริงๆเลย โอ้ โหหนวดมันยาวนะ อ๋อมันจะไม่ได้มีมีก้างเหมือนตัวนั้นใช่ไหม
ไม่ไม่มีกล้ามค่ะแต่ตัวนี้จะดิ้นแรงนะคะต้องระวังนิดนึง
ไม่มีก้าง นี่จะดิ้นแรงแล้วเหมือนกันก็เอางี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
จากตรงนี้อ่ะ
ใช่ค่ะ
จากมาอีกก็ได้
กามเลยดีเออดูแล้วมันพร้อมกระตุกเลย
โอ้โหดีดีแล้ว มันรู้ไงว่าผมเป็นคนแบบ
เออ ตัวเราแข็งแรง
โอ้ยคมแล้วเนี่ย
คมค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ อย่าดีนะ
อย่าดีนะ
ตัวนี้คือเหมาะกับการทำซาชิมิครับเพราะอะไรครับเนื้อมันหวานกว่าเหรอหรือว่าไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเนื้อเนื้อมันจะเด้งกว่าค่ะตัวนี้ค่ะใช่ทำซาซิมิหม้อไฟแล้วก็ส่วนหัวนะคะ
เนื้อมันจะเด้งกว่ากิน โอ้ย
จะมีแกะเปลือกต้มโจ๊กนี่ก็อร่อยเลยค่ะ
ครับผมเป็นสูตรฮ่องกงทั้งหมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะข้าวต้มอย่างเงี้ยค่ะก๋วยเตี๋ยวคั่ว
นี่มาถึงขนาดนี้แล้วผมอยากให้ตะวันฉายนี่ลองทำให้ผมกินสักเมนูหน่อยได้ไหม
เอาอะไรพี่
นอกจากเก่งเก่งบนเวทีแล้วอยากว่ารู้ว่าในครัวนี้เก่งด้วยไหมสามารถมีมีเมนูแบบง่ายๆทำให้เราลองกินสัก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 อย่างได้ไหม
อ่ามีใครไปซื้อมาม่าเซเว่นได้ไหมครับ
อะไรดี อะไรดีอะไร
เป็ดปักกิ่งไหมคะ
เข้าไมโครเวฟอย่างเดียวเป็ดปัก
เป็นไปกิ่งเหรอ
เป็ดปักกิ่งได้อ่ะเพราะฉะนั้นลุยดีกว่าครับเมนูพิเศษครับเป็ดปักกิ่ง by ตะวันฉายแน่นอน
ผมสั้นเลยนะผมหั่นเลยนะ
จัดเต็ม นวมก็ใส่แล้วนะอย่าไปต่อยเป็ดนะมันตายแล้วมันเจ็บกว่านี้ดูซิว่า หนังติดมาเยอะหรือเปล่า <laughs> ดูแล้วไม่น้อยมือหนักจริงด้วยวันนี้
ได้ได้
พี่ดวงครับทำไมเป็ดปักกิ่งที่โฮคิเจนถึงได้อร่อยกว่าที่อื่น
หนังกรอบค่ะ
กรอบข้างในนุ่มฉ่ำ
ใช่ค่ะ
อร่อยแน่นอน
เนื้อเป็ดอร่อยมากค่ะเนื้อเป็ดขืองเรามีให้เลือกทำฟรีสองเมนูเลยค่ะก็จะมีทำเมี่ยงทอดกระเทียมผัดพริกไทยดำผัดพริกเกลือ
อ ม โอ้
เนี่ยค่ะทำลาบก็ได้นะคะ
เพียบเลย ลาบก็ได้
ค่ะทำให้ฟรีสองเมนูเลือกได้เลย
ลาบเนื้อเป็ดโหน่าสนใจน่าสนใจแต่อย่างแรกนี่เราต้อง
ครับ
และหนัง
หั่นออกมาเป็นกินเป็นเป็ดปักกิ่งจริงๆเลยดีกว่าฮะอยากให้ตะวันฉายลองทำดูซะหน่อยฮะคิดว่าคิดว่าทำได้ไหมยากไหม
ใช่ค่ะ ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากหรอกทำได้เรามวยฝีมืออยู่แล้ว
ผมสั้นเลยนะผมหั่นเลยนะ
จัดเต็ม นวมก็ใส่แล้วนะอย่าไปต่อยเป็ดนะมันตายแล้วแต่มันเจ็บกว่านี้
อืม
เดี๋ยวทำให้ดูชิ้นหนึ่งนะคะค่ะ
ได้ครับดูชิ้นหนึ่งครับ
นะฮะ
ก่อนอื่นเลยและ
อ่าผมทำเลยคงจะไม่ได้กิน
กลาง
ได้แล้วพร้อมกินโอเค
เฮ้ยมา
ลองดูครับ
แชมป์โลกก็เป็นมาแล้วแค่นี้ไม่ได้นะไงครับ
มันต้องได้มันต้องเราอาจจะเป็น
<laughs>
แชมป์โลกหั่นเป็ดคนต่อไปนี่
เอาลองดูครับประมาณนี้ครับประมาณนี้นะ
ใช่ค่ะใช่
ครับ
มาแล้วมาแล้ว ดูซิว่า หนังติดมาเยอะหรือเปล่า <laughs> ดูแล้วไม่น้อยมือหนักจริงด้วยวันนี้
โอ้เข้ามาเยอะแล้ว
แต่ไม่ถึงเนื้อนะแต่ไม่ถึงเนื้อโอเค
เราเราจะ
Nothing has ever
พอดี
กรอบกรอบกรอบ
ทะลุ
ทะลุ พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ วางวางไปก็ได้ค่ะมองไม่เห็นละ <laughs>
นี่ครับ
<laughs> ปล่อยมวยอย่างเดียวดีกว่า
นี่
เออ
โอเค
อีกชิ้นไหมคะ
อีกชิ้นเหรอครับ
<laughs> อ่า
นี่เสียไปแล้ว
เราเอามา เราเอามาสักชิ้น
เอามาขอที่ขอแก้มือนะ
สวยงามครับสวยงามผ่านไหมครับผ่านไหมครับพี่ดวง
ได้ค่ะได้
ได้อยู่นะ
ค่ะ
น่ากินแจ่มแจ่ม
พี่ลองดูกัน
ลองดูหนึ่งครับขอบคุณครับ
สำเร็จถึงเนื้อเลยอันนี้
ถึงเนื้อเลยอ่ะนี่
<laughs>
เนียนอยู่มันมันเยอะ
แต่บางคนก็ก็ชอบกินมันนะเนาะก็ก็โอเคเนาะ
ใช่ค่ะมีค่ะมี
บางคนก็ชอบแบบนี้แหละ
มีจะมีแร่ถ้าเกิดอย่างนี้เขาจะเรียกว่าแร่แบบสไตล์ฮ่องกงจะแร่ติดมันนิดนึงใช่ค่ะ
เออ อ่าเราเราชอบสไตล์ฮ่องกงไงเราชอบสไตล์
แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดคนไทยเลยเขาก็จะให้เอามันออกให้หมดค่ะกินแบบกรอบๆใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค เราชอบฮ่องกงนะ
มีมีมันดีกว่านิดนึง
มีมันนิดนึงความอร่อยอ่ะต่อไปก็ตามนี้ก็แป้งใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องแบบนี่เหรอห่อห่อไหมห่อเหมือนโรตีสายไหมปะ
ใช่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 ออกประมาณนี้ได้ แจม อือหือ
หมู
อืม
อูมามิ
กู๊ด
อร่อยครับอร่อยมาก
แจ่ม
อืมอร่อย
อ่าเป็ดปักกิ่งเรียบร้อยนะฮะขออนุญาตพาตะวันฉายออกไปชมวิวแม่น้ำข้างนอกก่อนแล้วก็เดี๋ยวกลับมากินข้าวกันต่อนะครับ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ Let's go เขาว่าตะวันฉายนี่เป็นลูกคุณหนูจริงไหมเนี่ย
ไม่ได้ขนาดนั้นครับ
<laughs>
เออเมื่อก่อนพ่อมีธุรกิจเอ่อเกี่ยวกับสปีดโบ๊ทแล้วก็มีเจ็ตสกีมีอะไรเกี่ยวกับที่เกาะล้านเยอะครับเกิดมาในช่วงนี้พ่อแย่แล้วพอเป็นพิษเศรษฐกิจปีสี่สิบ
อ่าก็ เมื่อเมื่อช่วงแรกๆกับพ่อก็คือก็ธุรกิจดีรุ่งเรืองดีแต่เราก็ยังยังเด็กมากตอนนั้น
ธุรกิจดีรุ่งเรืองเลยครับ ตอนเด็กมากครับก็ยังเหลืออะไรเยอะอยู่ครับ
อ่า แต่พอโตขึ้นมาแล้วก็เริ่มเริ่มมีปัญหา
เจ็ดขวบก็เหลือเรือลำเดียวเจ็ดขวบครึ่งก็ไปหมดเลย
แล้วแล้วลำบากไหมหมายถึงว่าในช่วงนั้นที่
ลำบากมาก
เหรอ
ลำบากมากครับไม่มีที่อยู่บ้านก็ขายอะไรก็ขายรถเหลือมอเตอร์ไซค์คันเดียวพี่มันหมดทุกอย่างเลยเริ่มใหม่หมดเลยตอนนั้นเราเด็กอะพี่พ่อก็หาเงินมาเลี้ยงเราเนี่ยแหละครับ
อ๋อเหรอโหแล้ว อ่า
เราก็ต่อยมวยไปด้วยพอได้แบ่งเบาภาระนิดๆหน่อยๆครับ
คือต่อยมวยเพราะว่าเพราะว่าเราเราชอบเอง
ชอบ ชอบเพราะว่าพอดีพ่อขับรถผ่านเวทีมวยเทพประสิทธิ์
เราสนใจเอง อ่า
แล้วก็พ่อชอบดูมวยเลยเฮ้ยมันเท่ดิมันชอบเราอยากออกกำลังกายด้วยเลยชอบ
แต่พ่อพ่อสนับสนุนตั้งแต่เด็กนะ
สนุกนะบอกพ่อว่าพ่อบอกเดียวพ่ออยากชอบอยากชกมวย
ก็ อือฮึ
พ่อซื้อกระสอบทรายแขวนหลังหลังหลังบ้านเลย
พ่อพ่อฝึกให้ด้วยไหมพ่อเป็นเป็นมวยไหม
ตอนแรกก็ฝึกให้ครับเป็นมวยพ่อเป็นนักมวยเก่า
อ่าโอเค
ครับพ่อก็ฝึกมวยให้อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วก็ไปไปค่ายเพชรรุ่งเรืองที่อยู่ค่ายค่ายแรก
ค่ายค่ายแรก
พ่อไปฝึกใช่ครับ
อืมเพชรรุ่งเรืองแล้วก็ย้ายไปค่ายไหนต่อฮะ
ก็อยู่พีเคยาวเลยครับ
พีเคยาวเลย
ครับย้ายมาตอนอายุสิบหก
เสี่ยแขกดูแลดี
ดูแลดีมากครับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ครับ
แน่นอน อือหือ
ครับ
ประทับใจอะไรในในค่าย พี เค
ผมมองว่าถ้าผมมาอยู่เนี่ยผมมองว่าคนเก่งๆเยอะผมจะดูวิชาเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ผมเป็นคนที่ชอบถามว่าอย่างนี้เก่งไงอย่างนี้อะไรชอบถามแล้วก็เอามาใช้อะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ เยี่ยมเลย มีมีแฟนเยอะเลยแหละที่ติดตาม
อ๋อ
ไฟท์ชกของเราแล้วก็มีแฟนที่เป็นสาวๆเยอะมากเหมือนกันนะฮะ
ครับ ครับ
มีมีใคร มาทักมาในแชทมามาจีบเราเยอะไหม
อ่าส่วนมากเป็นแฟนคลับครับ
แฟนคลับ
เป็นแฟนคลับครับ
อืมมีแฟนแฟนแฟนจริงๆไหมตอนนี้มีไหม
ไม่มีครับไม่มีตอนนี้เอ่อโสดครับโสดอยู่เพราะว่า
ไม่มี โสดสนิทโสดจริงป่ะเนี่ย
โสดจริงโสดจริงครับไม่ได้เอ่อถ้าไม่ถ้ามีแฟนก็บอกมีแฟนถ้าบอกโสดก็โสดครับ
<laughs> ได้ข่าวว่าชอบร้องเพลงด้วยเนี่ย
ชอบร้องก็ร้องให้เพราะครับ
เอ้ยก็ไม่เป็นไรก็
ร้อง
ชอบก็ชอบไป
ร้องไม่ค่อยร้องให้ใครฟังครับร้องเล่นๆในห้องกับน้องเล่นกีตาร์น้องครับ
<laughs> เพลงอะไรบ้างเพลงอะไรบ้างเป็นเพลงเพลงหลักเพลงร็อกหรือว่าเพลง
มั่วเลยผสมเลยครับ
ได้หมด
ได้หมดครับแล้วแต่ถ้าชอบไหนก็ลองครับได้หมด
เคยเคยร้องจีบสาวไหม
จีบสาวเหรอก็มีบ้างครับมีบ้างครับ
มีบ้างครับ
แต่เขาบอกไม่ต้องเล่นหรอกเก็บไว้เถอะ
<laughs> แฟนมวยก็ส่วนหนึ่งนะแต่ว่าแฟนที่เป็นสาวๆบอกว่าเขาเขาดูคุณชกนะแต่ว่าแทบไม่ได้ดูการออกออกออกอาวุธเลยเขาดูแต่คุณอย่างเดียวเลยเจอแบบนี้บ่อยไหม
เออครับ ครับ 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 อาจจะเป็นสองอย่างครับชอบฝีมือด้วยแล้วก็ชอบเราเอ่อหน้าตี๋ๆด้วยอะไรเงี้ย
อ่าแต่ว่าเรื่องของของคุณนี้เราก็ต้องรักษาเป็นพิเศษไหมเรา
ครับ ใช่ครับเพราะว่ามันเรื่องอย่างอื่นแบบเรื่องการปะทะด้วย
เรา อืม
เพราะว่าถ้าไม่มีกล้ามเนื้อมีอะไรโดนอะไรก็เจ็บ
เมื่อก่อนเราเราเจอกันนะคุณยังตัวเล็กๆเลย
ตัวเล็กตัวเล็กมากผอม
ทำอะไรมันถึงได้ใหญ่โตขึ้นมาแบบนี้คงไม่ใช่เล่น่เวทอย่างเดียวมั้งต้องมีเสริมอาหารอะไรอย่างนี้บ้างไหม
เอ อ ใช่ครับ รู้สึกว่าเวลาปะทะแล้วสู้เขาไม่ได้ก็เลยไปศึกษาหาความรู้ถามคนเก่งๆอะไรเงี้ยครับกินอะไร พักเอ่อพักผ่อนยังไงพักผ่อนยังไงแล้วก็เอ่อเสริมเวทยังไงอะไรเงี้ยครับถ้าอยากเรียนรู้อยากพัฒนาตัวเองก็ศึกษาด้วยตัวเองไม่ต้องให้ใครบอกศึกษาเข้า
อ่าฮะ
Google ก็เจอครับ
อ่า
ศึกษาได้
ที่ที่ปั้นมาซิกแพคเนี่ย
ครับ
สาวๆขอขอดูนิดนึงได้ไหม
ดีเหรอพี่จะดีเหรอ
นิดนึงบางๆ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 
เมื่อกี้ไปซ้อมมวยไม่เห็นใช่ไหม
ให้แบบว่า
พี่พี่มีไหมเนี่ย
สะอาด อ่าตอนนี้ยังยังไม่ค่อยดียังไม่ค่อยดีปวดท้องอยู่
<laughs>
<laughs> จัดไปครับพักผ่อนกินข้าวซะหน่อยดีกว่านะเดี๋ยวคุยกันต่อครับ
ครับผมเอากินข้าวครับ หิวเลยตอนนี้ครับ
ขอบคุณมาก เป็นไงครับพอได้ไหม
อร่อยสดมากครับนุ่ม
เนื้อดีเอาไปมี
ร้อน
<laughs> ร้อนจนถึงตอนนี้ชกมวยมากี่ไฟแล้วครับ
ถ้าตั้งแต่เด็กเลยนะครับประมาณสองร้อยกว่าไฟครับ
ซ้อมมวยหนักขนาดนี้ใช้ร่างกายหนักมีมีเหนื่อยมีท้อบ้างไหม
มันมีไหมมันมีแต่ว่า
Do you lie awake at night? Are you afraid to turn out the lights? Is there something you're scared of? What's there?
อาหารมาครบแล้วครับตะวันฉายก็บอกว่าคุณเป็นนักมวยนะฮะใช้แรงเยอะใช้ร่างกายหนักนะฮะต้องกินให้อิ่มเต็มที่
ครับ น่ากินมาก
พอได้ไหมฮะ
สุดๆแล้วครับ
ออเดิร์ฟสีสหายนะครับหอยเชลล์ออสเตรเลีย เอ็ก โอ นะฮะมีเป็ดปักกิ่งที่เราทำเมื่อกี้นี้ทำมามีคะน้าฮ่องกงผัดน้ำมันหอยกุ้งมังกรบอสตันอบยอดซุปบะหมี่นะครับนี่เป็นทีเด็ดของเขาเลยน่ากินสุดๆแล้วก็มีข้าวผัดหยางโจอย่ามองอย่างเดียวกินเลยดีกว่า <laughs> ลุยครับเอาเลย
อ่ะลองชิมลองชิม
ชิมซะหน่อย
นี่เขาบอกเป็น
เริ่มจาก
signature เขาเหรอที่ร้าน
signature เลยครับได้ได้เลยอ่ะ
ลองชิมสิ
เป็นไงครับพอได้ไหม
อร่อยสดมากครับนุ่ม
เนื้อดีเอาไปมีเอาไปมีบะหมี่มาไหมเอาไปมี มีซะหน่อยเห็นแป้งหน่อย
นะครับ อือหือ ร้อน
<laughs> ร้อน รสชาติเป็นไงฮะ
อร่อยครับกุ้งสดมาก
กุ้งสดจริงๆ อืมอร่อยเยี่ยม
ต้องกินกุ้งให้คุ้มเพราะว่า เมนูนี้ทีเด็ด
อืม จนถึงตอนนี้ชกมวยมากี่ไฟต์แล้วครับ
ถ้าตั้งแต่เด็กเลยนะครับประมาณสองร้อยกว่าไฟ
สองร้อยกว่าไฟต์
ครับผมสองร้อยกว่าไฟ
ไฟต์แรกที่ไหนครับ
ตามชายหาด
ตามบาร์ด้วยเหรอ
ไม่มีค่าตัว
จริงป่ะ
ต่อยเดินได้ทิปฝรั่งครับ
ต่อยจริงๆเหรอ
ต่อยทิปอายุเจ็ดขวบ
อืม จริงป่ะ
ครับ
ได้ไปกี่กี่บาทวันนั้น
ได้เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยโอ้โหเยอะนะ
ได้เจ็ดร้อยครับ
แสดงว่าต่อยมันแต่เด็กเลยเด็ก
ครับผมเตะนอกยกแรก
จริงป่ะ
ครับผม
โอ้โห
ได้ทิปเจ็ดร้อย
เป็นเป็นมวยซ้ายมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเลยป่ะ
ตั้งแต่เด็กเลยครับเป็นมวยซ้ายเราอาศัยอาวุธหนักเลยชนะมาเขาน่าจะอายุสี่ขวบแล้วผมเจ็ดขวบ
อ่า หนักไว้ก่อน โอ้โหไฟแรกก็เจ็ดร้อยแล้ว
<laughs> ครับผม
ติดใจแน่นอนมีค่าขนมบานเลย
ครับผม ครับ
ซ้อมมวยหนักขนาดนี้ใช้ร่างกายหนักมีมีเหนื่อยมีท้อบ้างไหม
มันมีมันมันมีแต่ว่ามันมีบางอย่างที่ทำให้ผมแบบท้อแล้วเหนื่อยแล้วไม่ได้เหนื่อยฟรีเวลาเหนื่อยแล้วผมมีเป้าหมายผมรู้ว่าผมเหนื่อยที่ผมเหนื่อยเนี่ยผมได้อะไร
อือฮึ ครับ อ่าฮะ
เหนื่อยแล้วข้างหน้าผมเวลาผมทำสำเร็จแล้วผมได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมเงินค่าตัวอย่างนี้ก็มีส่วนแน่นอน
มีแชมป์ มีส่วนครับเงินค่าตัวแชมป์
อืม อ่า
ที่ทุกคนไขว่คว้าครับ
อือฮึปัจจุบันค่าตัวประมาณเท่าไหร่บอกได้ไหม
ไฟหน้าก็ประมาณหกมั้ง
หกล้านหกล้านเหรียญจริงปะเนี่ย
<laughs> ประมาณครับประมาณ
โอ้
ครับประมาณนั้นครับมีบางทีผมจะบอกไว้ว่าตอนเด็กๆกับผมอะผมฝันนะแค่ฝันนะตอนเด็กอะสิบขวบเนี่ย
อืม
ค่าตัวห้าหมื่นแชมป์เส้นหนึ่งก็สบายใจแล้วก็ถือว่าถึงฝันแล้วเพราะเมื่อก่อนผมต่อยมวยอายุสิบสามสิบสามสิบสี่ก็ค่าตัวเข้ากรุงเทพก็ห้าพันประมาณหมื่นหนึ่งก็ขึ้นขึ้นมาเรื่อยที่ใจ
อ่า ขึ้นไปเรื่อยๆจนตอนนั้นก็ก็ต่อก็เป็นมวยมวยมวยแสนอะมวยเงินแสน
มวยเงินแสนในประเทศประเทศไทยถือว่ายากมาก
ถือว่าเยอะมากแล้ว
ใครได้เป็นมวยเงินแสนถือว่ามีชื่อเสียงเลย
อ่าค่าตัวก็ดีตอนนี้แชมป์ก็ได้มาแล้วอนาคตครับอยากอยากได้อะไรบ้างเป้าหมายคืออะไรฮะ
ตอนนี้มีเป้าหมายคืออยากได้แชมป์คิกบ็อกซิ่งครับ
คิกบ็อกซิ่งโอเคต้องผ่านใครครับ
ครับ ชิงกิอาราซอฟครับ
ชิงกี้คนนี้ไม่ธรรมดา
สุดยอดครับเขา
คนคนชื่นชมทั่วโลกว่าฝีมือคนนี้แบบว่ายอดเยี่ยมมาก
สุดยอดสุดยอดเก่งเก่งเก่งครับพอดีว่าต่อยวันนั้นได้ต่อยวันเดียวกัน
นะฮะ อือหือ
ได้เห็นโค้ชได้เห็นการซ้อมของเขาโอ้เขาระดับโลกจริง
เหรอการซ้อมนี่คือยังไงครับ
โอ้โห movement แบบอย่างเงี้ยเราแล้วเรามาดูตัวเราโอ้โหเราแชมป์มวยไทยเขาแชมป์คิกบ็อกซิ่งแต่เขาแบบปั๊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 บอย่างนี้เลย
อืมมันเป็นคนละสไตล์
เร็วมาก มันเลยทำให้เราชอบเขา
อ่า
ชอบในการฟิตซ้อมชอบในการวางตัวเขาอย่างเงี้ยเขาสุขุมดีผมชอบ
อือหือ จากที่ชกมวยมามีมีไฟท์ไหนที่เรารู้สึกว่ามันมันผิดหวังมากที่สุดไหม
ก็คงเป็นไฟท์ที่โดนต่อยจับแพ้ที่จีนเนี่ย
ที่จีน
ใช่ครับ
อืมมันเกิดอะไรขึ้นครับตอนนั้น
คือว่าประมาทแล้วก็ซ้อมบ้างไม่ซ้อมบ้างแล้วคู่ชกก็เก่งทางด้านคิกบ็อกซิ่งมากแล้วเราไม่มีประสบการณ์ทางด้านคิกบ็อกซิ่งเลย
อ๋อ
ครับ
เอาเป็นเป็นชกแบบคิกบ็อกซิ่ง
ใช่ครับมัน
ซึ่งซึ่งเรา
เสียเปรียบหลายอย่างน้ำหนักด้วยอะไรด้วยครับคิดหลงตัวเองทะลงตัวคิดว่าตัวเองเก่งแล้วอะไรเงี้ยแล้วไม่ต้องซ้อมก็ได้
เรา อ๋อ อ่าตอนนั้นมีชื่อแล้วอ่าเหมือนเหมือนประมาทคู่ต่อสู้
ใช่ครับ ประมาทครับ
หลังจากที่แพ้แพ้น็อกด้วยอันนั้นยกยกอะไรฮะ
อืม น่าจะยกสองครับโดนจับแพ้เลยครับ
ยกสองแพ้น็อก อือหืออื้อหือหลังจากนั้นไปมันทำให้เราเราเปลี่ยนอะไรบ้างในชีวิต
ใช่ครับ ก็ ตอนจากนั้นมาก็นอนคิดแบบคิดมากอ่ะผมเป็นคนที่เวลาแพ้แล้วผมคิดมากผมก็คิดแบบต่อไปนี้จะไม่มีอีกแล้วจะไม่ประมาทไม่ว่าจะต่อยกับใครก็ประเมินให้เขาสูงกว่าเราไว้
อืม ครับอืม
ประเมินให้คู่ต่อสู้เก่งกับเราหรือว่าเหนือกับเราไว้ทำให้เราซ้อมแล้วเราซ้อมแบบเอ้ยแค่นี้พอยังสู้เขาได้ไหมซ้อมแค่นี้พอยังสู้เขาได้ไหม
อ่า อือหือ
ซ้อมให้มากกว่านี้ประมาณนี้ครับก็ไม่อยากไม่อยากเป็นแบบนั้นอีกแล้ว
ดี ก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตเนี่ย
บทเรียนที่ดีมากๆครับประสบการณ์ครั้งใหญ่เลย
อือฮึไฟต์ต่อไปเจอซูเปอร์บอลซึ่งเป็นรุ่นพี่เราหลายปีอยู่
ครับผม
พอจับมาชนกันก็บอกว่านี่เป็นแมตช์ที่โอ้โหแทบจะหยุดโลกเลยฮะทุกคนพร้อมดู
ครับ
อยากจะอยากจะเชียร์ให้ให้เป็นมวยที่ที่สนุก
อืม
กับการป้องกันแชมป์ในครั้งนี้นะฮะสำหรับคุณบอลเนี่ยอยากจะพูดอะไรกับซูเปอร์บอลไหมครับ
ครับ เดี๋ยวเจอกันครับพี่
แล้วอีกหนึ่งคนที่สำคัญในชีวิตก็คือคุณคุณพ่อนะที่คอยให้การสนับสนุนมาตลอดครับคุณพ่อมาดูทุกไฟท์ไหม
ครับผม อืม พ่อจะมาดูตอนที่ต่อยไทยถ้าต่างประเทศไม่ดูดูทีวีเอาอะไรเงี้ย
อ่าเรามาดูนี่มาเชียร์ที่
มาดูไฟท์มาดูต่อยไทยมาดูทุกไฟท์ครับอืม
มีมีอะไรที่อยากจะพูดกับพ่อเป็นพิเศษไหมฮะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาให้มาตลอดชีวิต
เอ อ เออไม่มีอะไรจะพูดกับพ่อหรอกครับแต่ว่าผมกับพ่อเนี่ยมองตาก็รู้ใจกันแล้วเราอยู่กันมาทั้งชีวิตแล้วครับเรารู้กันรักอยู่แล้วไอ้รักอะ
นะแน่นอนสุดยอดครับ
ครับ อืม
มีอะไรที่อยากจะฝากให้กับแฟนมวยที่คอยติดตามผลงานเรามาตลอดไหม
ครับก็ขอบคุณแฟนคลับแฟนมวยที่ติดตามผมไม่ว่าผมต่อยไทยสมัยก่อนแล้วก็มาต่อยตอนนี้เป็นต่อยวันใหญ่แล้วก็ขอบคุณที่ยังติดตามตลอดครับวันที่เจ็ดตุลานี้ พลาดไม่ได้แน่นอน
สำหรับวันนี้ขอบคุณ On Track Gym นะครับแล้วก็ Ho Kitchen พระรามสามแห่งนี้นะครับสำหรับสถานที่และอาหารอร่อยครับแน่นอนต้องขอบคุณตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับผม
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
นักมวยรุ่นใหม่รูปหล่อฝีมือสุดยอดนะครับผมอย่าลืมตามเชียร์วันที่เจ็ดตุลาคมนี้นะครับสำหรับวันนี้ One Day with Matthew ลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่กับโมโน
ทเวนตี้ไนน์ครับผม
สวัสดีครับ